รังสีกับโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกันอย่างไร ในทางการแพทย์มีการนำรังสีและสารรังสีมาใช้ในการตรวจวินิจฉัยและการบำบัดรักษาที่เราคุ้นเคยกันดีได้แก่การถ่ายภาพด้วยรังสี X การนำรูปแบบต่างๆของสารรังสีมาใช้ในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลมีการนำสารรังสีมาใช้กันอย่างแพร่หลาย เช่น การฉายรังสีจากระยะไกลด้วยเครื่องฉายรังสีไปยังจุดเป้าหมายในร่างกาย เพื่อบำบัดรักษาโรค การวางหรือสอดใส่วัสดุกัมมันตรังสีในร่างกาย ใกล้กับบริเวณที่ต้องการรักษา การบำบัดหรือวินิจฉัยโรคที่เรียกว่างานเวชศาสตร์นิวเคลียร์ วิธีการรักษาทำอย่างไร Teletherapy คือการบำบัดรักษาด้วยเครื่องฉายรังสี โดยใช้รังสีชนิดที่ก่อให้เกิดการแตกตัวเป็นไอออน ฉายมาจากระยะไกล เพื่อรักษาและบรรเทาโรคที่ไม่ร้ายแรงมาก ไปจนถึงโรคร้ายแรงอย่างมะเร็ง ซึ่งวัสดุกัมมันตรังสีที่นิยมใช้ในปัจจุบันคือโคบอลต์หกสิบ เนื่องจากมีราคาถูกกว่าต้นกำเนิดรังสีประเภทอื่น การใช้งานและการบำรุงรักษาทำได้ง่าย และมีค่าใช้จ่ายต่ำ บราคีเทอราปีเป็นการรักษาโดยใช้ต้นกำเนิดรังสี วางไว้ใกล้กับตำแหน่งที่จะรักษา เพื่อหลีกเลี่ยงมิให้เนื้อเยื่อดี ได้รับรังสีปริมาณสูง ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลข้างเคียง วัสดุกัมมันตรังสีที่นำมาใช้ในงาน
บราคีเทอราปี
มักเป็นสารกัมมันตรังสีประเภทปิดผนึก เช่น ซีเซียม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อิริเดียม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โคบอลต์หกสิบ หรือการใช้เครื่อง Eye Applicator ที่มีวัสดุกัมมันตรังสี
สตรอนเชียม
เก้าสิบ เป็นต้นกำเนิดรังสีบีตาพลังงานสูง และใช้ประกอบในการรักษาโรคทางตา เช่น โรคต้อ Nuclear Medicine หรือเวชศาสตร์นิวเคลียร์ เป็นการใช้วัสดุกัมมันตรังสี หรือไอโซโทปรังสีชนิดไม่ปิดผนึก เพื่อการบำบัดหรือวินิจฉัยโรค โดยการรับประทาน หรือฉีดเข้าทางเส้นเลือด เช่น ใช้ไอโอดีน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ในการรักษาโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ ซามาเรียม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หรือสตรอนเชียม แปดสิบเก้า บรรเทาอาการปวดกระดูกจากการแพร่กระจายของมะเร็งมาที่กระดูก การฉายรังสีเพื่อรักษาเนื้องอกและมะเร็ง มีวิธีการป้องกันอวัยวะอื่นจากรังสีอย่างไร และป้องกันการแผ่รังสีสู่บุคคลอื่นอย่างไร การฉายรังสีหรือให้สารรังสีเพื่อการรักษา จะต้องมีมาตรการควบคุมความปลอดภัยให้กับคนไข้และบุคคลอื่นดังนี้ ในส่วนของบุคคลภายนอก อาจเป็นคนไข้ที่รอการรักษา ญาติของคนไข้ หรือคนที่เดินผ่านไปมาบริเวณห้องฉายรังสี จะไม่ได้รับอันตรายจากการแผ่รังสี เนื่องจากสถานปฏิบัติการทางรังสีนั้น ได้รับการออกแบบมาเพื่อป้องกันการแผ่รังสีออกสู่ภายนอก ตามมาตรฐานของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ และตามระเบียบของ ไอ เอ อี เอ อีกทั้งการฉายรังสีนั้นอยู่ในความควบคุมของแพทย์ และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสี ซึ่งต้องดูแลใกล้ชิดตลอดเวลา ในส่วนของคนไข้ การฉายรังสีรักษาอยู่ในความดูแลใกล้ชิดจากแพทย์ ซึ่งจะกำหนดปริมาณรังสีที่เหมาะสม โดยอาศัยหลักการที่เรียกว่าอาราร่า คือการให้รังสีน้อยที่สุด แต่มีเหตุมีผลอันควร และสอดคล้องกับการรักษา อีกทั้งปัจจุบันเครื่องฉายรังสีก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถหลีกเลี่ยงอวัยวะอื่น และบังคับทิศทางได้ จึงทำให้อวัยวะส่วนอื่นได้รับผลกระทบจากรังสีน้อยที่สุด ในการเอ็กซเรย์เพื่อวินิจฉัยโรค มีมาตรการป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยและบุคคลภายนอกอย่างไร หลักการสำคัญของเครื่องเอ็กซเรย์คือ เมื่อปิดเครื่องก็จะหยุดการแผ่รังสีทันที เพราะฉะนั้นผู้ป่วยจะได้รับรังสีเฉพาะเวลาเปิดเครื่องฉายรังสีเท่านั้น ซึ่งเป็นการรับรังสีที่มีปริมาณไม่มาก จึงไม่เป็นอันตราย ส่วนผู้ปฏิบัติงานในห้องฉายรังสี อาจป้องกันรังสีด้วยการสวมชุดป้องกัน เช่น เสื้อตะกั่ว สำหรับบุคคลทั่วไปจะปลอดภัยจากการแผ่รังสี เนื่องจากสถานปฏิบัติการทางรังสี ได้รับการออกแบบมาเพื่อป้องกันการแผ่กระจายรังสีอยู่แล้ว การใช้เภสัชรังสีเพื่อตรวจวินิจฉัยในงานเวชศาสตร์นิวเคลียร์ จะมีอันตรายแก่ผู้ป่วย ญาติ และบุคคลที่อยู่แวดล้อมหรือไม่ งานเวชศาสตร์นิวเคลียร์ถึงแม้คนไข้จะต้องได้รับเภสัชรังสีเพื่อการตรวจวินิจฉัย แต่ก็ไม่มีอันตรายใดๆ เนื่องจากสารกัมมันตรังสีที่ใช้มีปริมาณรังสีต่ำ และมีครึ่งชีวิตที่สั้น สามารถสลายได้เองหากทอดระยะเวลาไว้ จึงไม่มีการตกค้างในร่างกาย ส่วนบุคคลใกล้ชิดหรือบุคคลแวดล้อมก็จะไม่ได้รับอันตรายใดๆจากรังสี การใช้เภสัชรังสีเพื่อบำบัดโรคในงานเวชศาสตร์นิวเคลียร์จะมีอันตรายแก่ผู้ป่วย ญาติ และบุคคลที่อยู่แวดล้อมหรือไม่ ผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์ที่ได้รับการรักษาโดยการให้ไอโอดีน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จะสามารถขับรังสีออกจากร่างกายได้ร้อยละ เก้าสิบห้า ส่วนที่เหลือจะตกค้างในร่างกาย ทั้งนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ร่างกายจะขับถ่ายรังสีออกทางปัสสาวะได้ร้อยละ สามสิบถึงเจ็ดสิบห้า ดังนั้นผู้ป่วยที่ยังมีสารรังสีอยู่ในร่างกาย จึงต้องปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้บุคคลในครอบครัว หรือบุคคลสาธารณะได้รับรังสีจากผู้ป่วย เช่น ต้องจำกัดเวลาอยู่ในที่สาธารณะ ไม่เดินทางโดยระบบขนส่งมวลชน ไม่เดินทางโดยรถยนต์ระยะไกล หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับเด็กและหญิงมีครรภ์ แยกห้องนอน หรือนอนห่างจากบุคคลอื่น ราดน้ำหรือชักโครกอย่างน้อยสองครั้ง และดื่มน้ำมากๆ และเพื่อลดการเปรอะเปื้อน ไอโอดีน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไปยังบุคคลอื่น ผู้ป่วยต้องปฏิบัติตัวดังนี้ ไม่ใช้ปากสัมผัสผู้อื่น ไม่ใช้สิ่งของที่มีโอกาสสัมผัสปากหรือน้ำลาย เช่น ช้อน จาน แก้วน้ำ แยกล้างภาชนะ และถ้าเป็นไปได้ให้แยกห้องน้ำจากบุคคลอื่น ทั้งนี้ความเข้มข้นในการปฏิบัติตัว และระยะเวลาที่ใช้ในการปฏิบัติแต่ละข้อจะมากน้อยต่างกันอย่างไรนั้น อยู่กับปริมาณรังสีที่ผู้ป่วยได้รับ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทางรังสี ผู้ปฏิบัติงานต้องทำอย่างไร ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินทางรังสี เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสีของหน่วยงาน ต้องปฏิบัติตามคู่มือความปลอดภัย ซึ่งแตกต่างกันไปตามกรณี เช่น เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทางรังสีกับเครื่องฉายรังสีโคบอลต์ หกสิบ ขณะกำลังฉายรังสี เจ้าหน้าที่ฉายรังสี และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสีของหน่วยงาน จะเข้าระงับเหตุทันที ด้วยการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกให้พ้นลำรังสี ปิดประตูห้อง และปิดเมนสวิตช์ติดเครื่องหมายเตือนทางรังสี จัดส่งอุปกรณ์บันทึกปริมาณรังสีประจำตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปรับการประเมินผล จัดทำรายงานและแจ้งให้สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติทราบ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินและมีผู้บาดเจ็บ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบของหน่วยงานจะต้องย้ายผู้บาดเจ็บออกนอกบริเวณที่เกิดเหตุ ตรวจระดับรังสีโดยรอบ กั้นบริเวณพร้อมติดป้ายเตือนทางรังสี ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้ แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามแผนฉุกเฉินที่ทำไว้ และแจ้งสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติทราบ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทางรังสี สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติต้องทำอย่างไร เมื่อได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินทางรังสีจากสถานประกอบการทางรังสี สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ โดยกลุ่มเตรียมความพร้อม และประสานงานกรณีฉุกเฉินทางรังสี ซึ่งปฏิบัติงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะให้คำแนะนำเบื้องต้น พร้อมประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เช่น สำนักงานบรรเทาสาธารณภัย และแจ้งผู้บังคับบัญชาตามสายงานทราบ จากนั้นจึงออกปฏิบัติการระงับเหตุในทันที สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติมีมาตรการกำกับดูแลความปลอดภัยทางรังสีในภาวะปกติอย่างไร สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติมีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบป้องกันอันตรายจากรังสี และความปลอดภัยทางรังสีของหน่วยงาน และสถานปฏิบัติการทางรังสี เพื่อให้การใช้ประโยชน์จากสารกัมมันตรังสีดำเนินไปด้วยความปลอดภัย และถูกต้องตามพระราชบัญญัติพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ และ สองพันห้าร้อยแปด วิธีการตรวจสอบแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนคือ การเตรียมความพร้อม เจ้าหน้าที่จะศึกษาข้อมูลของสถานปฏิบัติการทางรังสี โดยตรวจจากใบอนุญาตและเอกสารประกอบ ศึกษาเทคนิคการใช้งานของต้นกำเนิดรังสีแต่ละประเภท วางแผนการตรวจสอบ ติดต่อประสานงาน จัดเตรียมเครื่องตรวจวัดรังสีชนิดต่างๆ และอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนการปฏิบัติการ เมื่อเข้าตรวจสถานปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงตามใบอนุญาตทั้งเครื่องมือและสถานที่ติดตั้งว่า ผ่านการรับรองและสามารถป้องกันการแพร่กระจายทางรังสีได้จริงหรือไม่ ตรวจสอบความปลอดภัยทางรังสี ได้แก่การบริหารจัดการด้านการป้องกันอันตรายจากรังสี คุณสมบัติของบุคลากรที่ปฏิบัติงานการควบคุมรังสีที่ต้นกำเนิดรังสีว่า ผ่านการฝึกอบรม และได้รับใบรับรองจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือไม่ ตรวจสอบการป้องกันและการเตรียมความพร้อมด้านฉุกเฉินทางรังสีเป็นต้น ตรวจระดับรังสี การเปรอะเปื้อนทางรังสี และการแพร่กระจายของสารกัมมันตรังสี บริเวณสถานปฏิบัติการและบริเวณข้างเคียง สอบถามข้อมูลต่างๆจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อทราบปัญหา วิเคราะห์ ประเมิน และสรุปผลการตรวจเบื้องต้น พร้อมให้คำแนะนำการแก้ไขปรับปรุง ขั้นตอนการสรุปผล เจ้าหน้าที่กำกับดูแลความปลอดภัยทางรังสี จะรายงานผลการตรวจสอบต่อที่ประชุม สรุปผลการตรวจและข้อพึงปฏิบัติ และจัดทำรายงานแจ้งผลการตรวจสอบ เสนอสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ การตรวจสอบสถานปฏิบัติการทางรังสี จะดำเนินการเป็นประจำทุกปี เพื่อความปลอดภัยจากการปฏิบัติงานทางรังสี ทั้งกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ป่วย บุคคลทั่วไปและสิ่งแวดล้อม ประชาชนทั่วไปและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายจึงมั่นใจได้ว่า ในโรงพยาบาลที่มีการปฏิบัติงานทางรังสี มีความปลอดภัย ภายใต้แผนปฏิบัติการและการกำกับดูแลของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ